สวัสดีครับ พบกับ บี เอส บุญใสทำเกษตร ตอนนี้ถั่วได้ผลผลิตแล้วครับ ถั่วข้าง เป็นหน่วยแล้วครับ เก็บหุ่นแรก หุ่นแรกครับหุ่นแรก นี่ครับ หน่วยครับ หน่วยต้นครับ หุ่นแรก ชมครับหลังจากปลูกถั่วข้างมาเป็นเชีย สวยงามครับ ครับไม่อวบอวบ อวบใหญ่ๆ หน่วยอวบใหญ่ ซีเบิ่งครับ รสชาติจะเป็นไง ถั่วฝักยาวพันธุ์สายฝน รสชาติหวานกรอบ <laughs> ถั่วฝักยาวพันธุ์สายฝนครับ รสชาติดีหวานครับกรอบครับ ชาติหวานกรอบครับ ไปเลย รู้เอกเอาตัวนู้นที่ที่บัน นึงสีเบาแล้วเอาตัวนู้นสิ
เป็นหยังมันก็พอเอาอยู่เด้อล่ะ
อืมเอาไปก็ขายมือรุ่น นะครับ
นอนมันเดียวกัน
ตอนสายฝน หมูครับ สี่สิบกว่ามือ สี่สิบกว่ามือได้เก็บฝักครับ อร่อย ห้ามือครับ พอดีตัว ออกใส่บุญพลพอดี เดี๋ยวที่ไปติดต่อขายให้ พันท้ายพันบานเนี่ย เพิ่งบักทั่วคางออกมาเพิ่งถั่วพุ่มครับอ่ะ ข้างนึงครับ ถั่วพุ่มฮะ ครับ มีหน่วยบักทั่วคางมีเขี้ยบักทั่วคางปนน้ำ เป็นพุ่มไปน้ำกันเลย ปลูกผสมผสาน ถั่วพุ่ม นี่ครับ หน่วยบักถั่วพุ่ม เนื้อพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อน เป็นจั่งใด นี่ครับหน่วยบักถั่วพุ่ม สิครับ อืมบักถั่วพุ่มก็แซ่บครับ กำลังออกหน่วยครับ ครับมื้อนี้ที่มีเก็บอยู่ สามอย่างเก็บผักขิก บักถั่ว พริก แล้วก็ข่าครับ เก็บมื้อนี้ แล้วเดี๋ยวขึ้นกิโลสั่ง ถั่วพุ่มอร่อยครับ หน่วยไง งาม อืม อืมแซ่บ หวาน กรอบ รสชาติดี สดๆจากไร่ <laughs> สดๆจากสวนฮะ นี่ถั่วพุ่มเฮือน เก็บมือนี้เป็นมือแรกครับ อันได้เก็บติดเก็บตลอดนะครับ ครับคลิปสั้นๆพาพี่พาน้องมาเก็บบักถั่ว ว่างตลาด เป็นมือแรก ก็ที่สำคัญครับ ขอให้ตอบถึงแม่พี่น้อง ทุกคนมีความสุขความเจริญครับ